สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้นะครับอาร์มมีเมนูพิเศษนะครับที่จะมานำเสนอนะครับเป็นเมนูซีฟู้ดนะครับอยู่ในช่วงของ Seafood Lover ของอาร์มนะครับก็จะเป็นเมนูหมึกนึ่งมะนาวนะครับแต่ไม่ใช่หมึกนึ่งมะนาวที่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ครับส่วนผสมนะครับก็พระเอกของเราปลาหมึกนะครับอาร์มใช้หมึกกล้วยตัวเล็กๆนะครับก็ประมาณสักสามนิ้วนะครับ หรือว่าสองนิ้วของอาร์มพวกนิ้วใหญ่ นะครับประมาณสามตัวนะครับแล้วก็ แครอทนะครับหั่นเป็นแท่งยาวๆยาวประมาณสักสองนิ้วก็ได้นะครับแล้วก็นี่ถั่วแขกนะครับคุณผู้ชม ข้าวโพดอ่อนนะครับความยาวก็เท่าๆกันนะครับแล้วก็นี้เป็นเห็ดออรินจิหรือว่าเห็ดนางรมหลวงนะครับก็ ผักแล้วก็เห็ดนะครับให้ขนาดเท่าๆกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้นะครับเป็นซอสปรุงอาหารนะครับแล้วก็มะนาวฝานเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี ครับ ครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกก็เริ่มจากตัวปลาหมึกนะครับก็หั่นนะครับ ถ้ายาวประมาณสองนิ้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับได้สามท่อนนี้นะครับ นี้นะครับแล้วก็ นำผักนะครับ ใส่เข้าไป ที่อามเลือกใช้ผักกับเห็ดนี่นะครับก็เพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราทานแต่อาหารซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ได้ใยอาหารนะครับคุณค่าทางอาหารก็จะไม่มีนะครับแล้วก็เอาผักเนี่ยยัดลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ อ่ะด้านนี้แล้วกัน นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับสีสันก็น่ารับประทานมาก นี้นะครับ ผู้ชมอาจจะ บั้งตัว ปลาหมึกนี้ก็ได้ เพื่อที่จะให้ ลักษณะออกมาสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวอามขอทำให้เสร็จก่อนนะครับ ครับตอนนี้อามก็ได้เอาผักต่างๆแล้วก็เห็ดต่างๆนะครับใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาตินะครับให้ออกมีรสชาติของอ่าของซอสปรุงอาหารนิดนึงนะครับก็โรย ไม่ใช่โรยดิราดลงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไอ้น้ำก็จะช่วยให้ส่วนผสมนะครับ เข้าไปในตัว อาหารของเรานะครับคุณผู้ชม นี่ราดไปอย่างนี้ ประมาณชิ้นละครึ่งช้อนชาก็พอนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะเอา มะนาวที่ฝานเป็นชิ้นๆนะครับวางลงไป นะครับ วางไปบน ตัว ปลาหมึกของเราเลยนะครับ นี้ โอเค รสชาติจะออกไม่เปรี้ยวนะครับแต่จะมีกลิ่นของตัวมะนาวนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ลงไปใน ซึ้งของเราเลยนะครับก็ใช้ไฟแรงในการนึ่งนะครับ ปุ๊บ ใส่ลงไปเลยนะครับไอ้น้ำก็จะช่วยให้ตัวปลาหมึกเนี่ยสุกนะครับ โอเคนะครับก็ใช้เวลานึ่งนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเวลาเรานึ่งเนี่ยครับปลาหมึกเนี่ยโดนความร้อนนะครับมันก็จะรัดพอรัดเสร็จปุ๊บนะครับผักของเราเนี่ยมันก็จะแน่นเข้ากันนะครับจับขึ้นมาหนึ่งชิ้นก็จะไม่หลุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันสุกแล้วนะครับว่าจะออกมาหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนครับ ครับตอนนี้นะครับก็นึ่งหมึกนึ่งมะนาวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟลงจานกันครับตอนนี้อาร์มเอากระหล่ำปีซอยนะครับรองไว้ตรงข้างล่างจานนะครับแล้วก็ จะเอา มะนาวนะครับที่เราวางไว้ข้างบนนะครับรองไว้ข้างล่าง อย่างนี้นะครับ วางไปก่อน วันนี้จะเสิร์ฟสามชิ้นนะครับคุณผู้ชม จากนั้นก็หมึกนึ่งมะนาวของเราพร้อมกับผักแล้วก็เห็ดนะครับ วางลงไปนะครับ ให้เห็นชิ้นมะนาวนิดนึงก็ได้นะครับจะได้มี ลักษณะที่สวยงาม นี้ นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูหมึกนึ่งมะนาวนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี ครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี วันนี้สวัสดีครับ อร่อย บ๊ายบาย